เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ หลังนี้บรรยากาศดี บ้านกลางสวนเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยู่แบบเกษตรพอเพียงนะครับ หลังนี้อยู่อาศัยได้ครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ สภาพตัวบ้านยังอยู่ได้ครับ พร้อมกับสวนลำไยทำเลดีๆนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย หน้ากว้างติดถนนถึง ห้าสิบ เมตรเลยนะครับ มีเนื้อที่รวมกัน ห้า ไร่กับอีก สามสิบสอง ตารางวา อยู่ในแหล่งชุมชนครับ น้ำไฟเข้าถึง การเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกนะครับ ขายที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ แปลงนี้อยู่อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้เนื้อแข็ง มีบริการยื่นขอสินเชื่อให้ด้วยนะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สภาพสวนนะครับ ก็พร้อมเก็บผลผลิตได้เลยครับ สานต่อได้เลยนะครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ